นุ๊กสุทธิดา ลุคใหม่ แต่นุ๊กถึงกับน้ำตาคลอ จนแทบกรี๊ด ล็อกดาวน์เป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อคุณแม่ลูกสาม นุ๊กสุทธิดา เกษมสันต์ ณ อยุธยา ลุกขึ้นมาเปลี่ยนสีผมใหม่สุดปัง ที่ใครๆเห็นแล้วก็ร้องว้าว แต่เจ้าตัวกลับน้ำตาจะไหล หลังพบว่าไม่ใช่สีตามที่ต้องการ ทั้งนี้สาวนุ๊กได้เล่าให้ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ฟังถึงความผิดพลาดนี้ ที่ไม่รู้จะขำหรือสงสารดีว่า เราชอบพูดกับคนอื่นเหมือนทีเล่นทีจริง ว่าอยากทำผมสีบลอนด์ทองแบบสีบลอนด์ขาวเลย อยากทำแต่มีละครติดละคร พอจบละครก็มีเรื่องต่อไป งั้นเราหาข้อดีกับการที่เราว่างงานสุดๆ ว่างยาวไปถึงปลายปี เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าทำสีผมนี่แหละบันเทิง เราจะได้ไม่เครียดพอทำขาวเสร็จเราก็ไล่เฉดว่าอยากได้น้ำตาลน้ำตาลบลอนด์ น้ำตาลอ่อนสว่างๆเลย เพราะเราไม่เคยทำน้ำตาลสว่าง แล้วก็จะต่อด้วยสีน้ำตาลเข้มและดำตามลำดับ แต่ทีนี้เราทำสีขาวไป แล้วเช้าวันนี้เราจะต้องไปงานแล้วรู้สึกว่าสีขาวมันได้แค่ สองสาม วัน คือทำเพื่อที่เราจะรอทำสีน้ำตาลบลอนด์ อีกอย่างอายุเยอะแล้วเราไม่ควรออกทีวีด้วยผมสีบลอนด์ เมื่อวานก็เลยหยิบสีน้ำตาลบลอนด์สว่างมาทำ เราก็ฟอกไปก้อนแรกเลยค่ะ กล่องมันก็คือน้ำตาลบลอนด์ แล้วทำไมครีมมันเป็นสีฟ้าๆ แต่ใจเราก็คิดว่ามันคงเป็นเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่ง การฆ่าสีโดยเอาแม่สีสลับนู่นนี่ แต่ผมแล้วก็สีขาวมันก็ไม่น่าจะมีปฏิกิริยาเคมีอะไรเกิดขึ้นขนาดนี้ พอเราฟอกไปทั้งหัวปุ๊บ น้ำยาสระจากสีขาวมันก็ค่อยๆกลายเป็นน้ำเงินเข้มฟ้า จนเรารู้สึกว่ามันจะกลับไปเป็นน้ำตาลอย่างหน้ากล่องไหมวะ แล้วเดินเอาขวดนั้นไปให้ลูกดู แล้วก็ ปิปโป้ช่วยดูโคนผมหน่อยสิ ว่ามันเริ่มเป็นน้ำตาลไหม ความกระจ่างอยู่ที่ลูกเลยค่ะ แม่ไม่ได้เรียนทฤษฎีสีเหรอ ถ้ามันจะออกน้ำตาลแม่ต้องฟอกออกแดง ครีมต้องออกแดงแล้วล้างออกมาเป็นน้ำตาล แต่นี่มันออกฟ้าออกม่วงออกเขียว มันไม่มีวันเป็นน้ำตาลนะแม่ ใจนี่ตกแวบไปอยู่ตาตุ่ม เพราะเราเซ็ตชุดไว้แล้วว่าจะใส่ชุดสีชมพูไปออกรายการ แล้วถ้าเราไปในผมสีฟ้าคือเราจะเป็นยูนิคอร์นตอนอายุสี่สิบกว่าไม่ได้ หัวเราะ น้ำตาก็คลอมาเลยอะ โคตรซิทคอมมากๆ ตรงที่ว่ามันมีร้านที่ไหนใส่สีผิดมาให้ลูกค้า คือแล้วใครมันจะซวยได้ขนาดนี้ ทุกคนก็พยายามเชียร์ว่ามันโอเคสีสวยจะตาย เราก็บอกว่ารู้ว่าสีมันสวยแต่มันไม่ใช่สีที่เราอยากได้ไง นี่มันหัวไม่ใช่เสื้อ โกรธแต่มันก็ไม่รู้จะโกรธยังไง สิ่งที่ทำได้คืออะไรคือต้องทิ้งไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง รอให้ผมมันคืนสภาพ ให้สีผมเริ่มเฟดแล้ว เราค่อยไปลงน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นได้ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเมอร์เมดจากเอลซ่ากลายเป็นลิตเติ้ลเมอร์เมด แล้วได้ถามทางร้านไหม ตอนนี้เหรอคะ พิมพ์ไปด่าร้าน เกิดมาไม่เคยด่าใครอย่างนี้จริงๆ ไม่ได้ด่าแบบแรงนะคะ แต่รู้สึกว่าไม่เคยวีนอะ ชีวิตจะไม่เคยวีนกับอะไร เพราะถือว่าเป็นคนที่เจอเรื่องซวยๆมาโดยตลอดชีวิต จะค่อนข้างรับได้กับเรื่องพลาดๆ แต่นี่คือพิมพ์ไปด่าขอให้ร้านเจ๊ง นี่คือแรงสุดแล้ว หัวเราะ ทำไมทำอย่างนี้ ขอให้ร้านเจ๊ง แล้วเขาก็แบบ อุ๊ย ขอโทษค่ะ พอดีรับมาอีกทีหนึ่ง เราไม่รู้จะด่ายังไงก็เลยโอเค ไม่พูดอะไรแล้ว เข้าใจ เราไม่โกรธแล้ว แต่เราแค่เสียใจอยู่ เราเกิดมาเราไม่เคยเจอร้านใส่กล่องกับตัวสีคนละสี เนี่ยแหละล็อกดาวน์เป็นเหตุสังเกตได้ ทางร้านรับผิดชอบยังไง เขาก็พูดว่าอยากให้เราชดใช้อะไรให้ไหม มันก็เหมือนคำขอโทษอะ ถามว่าเราหายเสียใจไหม มันไม่หายหรอก แต่ว่ามันแค่หายโกรธ คือว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบ